โปรแกรมบริหารคลินิกออนไลน์ DoctorEase สามารถใช้งานร่วมกับ ไอแพด ได้ เบื่อไหมคะกับการใช้งานโปรแกรมบริหารคลินิกออนไลน์ที่ไม่ทันสมัย หรือการจดบันทึกข้อมูลลูกค้าลงบนกระดาษ จะค้นหาทีเนี่ยก็เสียเวลา แต่ทุกปัญหาจะหมดไป เพราะวันนี้เรามีโปรแกรมบริหารคลินิกออนไลน์ DoctorEase โปรแกรมเดียวที่คลินิกต้องการ มีฟังก์ชันครบ ครอบคลุมทุกส่วนงานภายในคลินิก แถมยังใช้งานง่าย อยู่ในระบบ Cloud-based ที่สามารถอัปเดตข้อมูลลูกค้าได้ตลอดเวลา เปิดใช้งานได้จากทุกอุปกรณ์ ทำงานได้อย่าง anytime anywhere บอกเลยนะคะว่าเหมาะกับคลินิกทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกทันตกรรม คลินิกเวชกรรม คลินิกเสริมความงาม และอื่นๆ โปรแกรมบริหารคลินิกออนไลน์ DoctorEase มีฟังก์ชันตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการ มีการจัดคิวหน้าห้องตรวจ การสร้างนัดหมายที่ใช้งานง่าย ไปจนถึงจุดขายของเราที่ไม่มีใครเหมือน และไม่เหมือนใคร คือโปรแกรมบริหารคลินิกออนไลน์ DoctorEase สามารถใช้งานร่วมกับ ไอแพด ได้ ทำให้แพทย์สามารถตรวจคนไข้ได้อย่างคล่องแคล่วสะดวกสบาย ผ่านการเขียนการใช้งานลงบน ไอแพด รวมไปถึงการสั่งยา การเพิ่มหัตถการทุกอย่างทำได้ง่ายมากเลยค่ะ เจ้าของคลินิกสามารถประเมินค่าใช้จ่ายรายได้รายรับรายจ่ายของคลินิกได้โดยง่าย ผ่านการดูหน้า report เรามี Database ที่ทำให้นำข้อมูลต่างๆของคลินิกไปบริหารงานและวางแผนการทำงานของคลินิกได้ต่อไป หากต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็อย่าลืมสแกนที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าร้อยคลินิกแรกเรามีส่วนลดพิเศษ พร้อมกับฟังก์ชันดีๆ แถมให้อีกเพียบ อย่าช้ารีบติดต่อมาเลยที่ ดรอีส ดอท ซี โอ ขอบคุณค่ะ